สนับสนุนโดย Oppo F1s Selfie สไตล์ใหม่จาก Oppo Camera Phone GMM Z Stream ที่สุดแห่งความบันเทิงเหนือจินตนาการ ช็อปสินค้าในสไตล์ศิลปิน fuseshops.com
ฉันท้อง
ลูกของผมหรือเปล่า
วิวาน ฉันคิดว่าช่วงเวลาที่ผ่านมา คุณจะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ ไม่เลย คุณไม่เคยเปลี่ยนเลย ใช่ สิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณพูด มันถูกต้องทุกอย่างเลย พอใจไหม พอใจไหม
ไปเรียกพ่อของลูกมันกลับมาเลย ให้มันวนรถกลับมาเลย ผมไม่ต้องการคุณอีกแล้ว ออกไป ออกไป
<laughs>
เฮียพักก่อนเปล่า
ไม่เป็นไรอะ
เอาลูกออกดีไหม เลี้ยงลูกคนเดียวมันเหนื่อยนะแกเดี๋ยวฉันจะหาหมอดีๆให้
ไม่เอา
โอ้ยขนาดพ่อมันยังไม่รู้เลยว่าเป็นลูกตัวเอง
แล้วแบบนี้จะทำไงกันต่อไปล่ะ
คงต้องไปทำงานกับคุณนิรันดร์ก่อนละมั้ง เพราะเขาก็รับกับเงื่อนไขฉันได้
ฉันก็อยากให้แกได้สิ่งที่ดีที่สุดนะ มันก็ขึ้นอยู่กับแกแล้วแหละว่าแกจะเลือกอะไรอะ ระหว่างความสบายใจ หรือว่าความรัก สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าอ้อม สวัสดีจ้าเพื่อน จะไปกันหรือยัง
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปนะ ขอบคุณค่ะ
ยายจาวีเนี่ยมันโชคดีเนาะ มีหนุ่มใหญ่นักธุรกิจมาติด สบายไปทั้งชาติเลย
แต่ถ้าจาวีมันเลือกได้อะนะ มันก็คงอยากกลับไปอยู่กับวิวานมากกว่าแหละ
ผมดีใจนะที่คุณไว้ใจผมดูแล ผมรับปากนะว่าผมจะทำให้คุณมีความสุข ผมจะขับรถพาคุณไปเที่ยวทุกวันเลย ผมจะดูแลคุณเอง ผมมาตั้งใจจะทำเรื่องพวกนี้มาตั้งนานมากแล้ว ตั้งแต่ผมเห็นคุณครั้งแรกที่ปาร์ตี้บ้านพ่อ
เรื่องโชว์เป็นยังไงบ้างคะ
เรื่องโชว์ผมก็ติดต่อไปเรียบร้อยแล้วนะ แต่ว่า เขายังไม่ยอมเซ็นสัญญาเลย ผมบอกตามตรงเลยนะ มายากลของเขาอะใช้ได้เลยนะ
ให้ของคู่มวยมาทำไม
จาวี ผมขอโทษ ที่ผมชอบอารมณ์เสียใส่คุณ ขอโทษ ที่ผมเคยมองคุณไม่ดีหลายเรื่อง ขอโทษ ที่เชื่อใจคุณน้อยไป ขอโทษ ที่ผมดูแลคุณได้ดีกว่านี้ไม่ได้ ขอโทษ ที่เคยทำให้คุณร้องไห้ ขอโทษ ที่ผมไม่สามารถดูแลคุณได้อีกต่อไปแล้ว
ขอบคุณค่ะ
มีแค่นั้นเองเหรอ
นี่ก็เป็นเงินทั้งหมดที่เขามีแล้วอะค่ะ
คือ ผมขอโทษนะ ผมก็ไม่ได้ตั้งใจจะพูดให้คุณคิดอะไรหรอก
คุณนิรันดร์คะ
ผมไม่รู้หรอกนะว่าคุณคิดกำลังจะทำอะไรต่อ ผมแค่อยากเห็นคุณมีความสุข
บัวอะไรอ่ะ สมาธิอยู่ไหนหมด
หนูขอโทษนะคะ หนูขอโทษจริงๆค่ะ
เป็นอะไรอ่ะ
คือ ทุกทีพี่จาวีเขาจะเป็นคนคอยช่วยหนูไว้ตลอดเลยอะค่ะ
ไม่เป็นไร เอาใหม่ สมาธิดีๆตั้งสติ ใจเย็น คุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ต้องถือว่า เป็นครั้งแรกสำหรับโชว์ที่เป็นทางการของผมเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะฉะนั้น วันนี้ เราจะสัมผัสประสบการณ์ที่พิเศษสุดไปพร้อมกัน ขอให้ทุกท่าน ลืมความหวือหวาของการแสดงมายากล และเปิดตา สู่เวทมนต์ ที่แท้จริง ไม่มีกลดีๆมาปิด พังอย่างเดียวเลย